แม่มดน้อย 28 มกราคม 2568 โคโคโค่เด้งกลับหุ้นโคโคโค่รีบาวด์เช้านี้เด้ง 2.02% ด้านบอร์ดโคโคโค่ไฟเขียวลงทุนตั้งโรงงานในฟิลิปปินส์ หนุนกำลังผลิตกะทิแตะ 1.55 แสนตันต่อปี หวังขยายยอดขายสหรัฐยุโรป เพิ่มศักยภาพการแข่งขันสร้างโอกาสเติบโตต่อเนื่อง NAM ลั่นปี 68 All Time High NAM ปักหมุดรายได้ปี 68 โต 50% แตะ All Time High บอร์ดสั่งลุยขยายธุรกิจเครื่องมือแพทย์ชั้นสูง เข้าถือหุ้น Innovative Imaging System 60% พร้อมบุ๊กรายได้กำไร 4 บ.ย่อย หนุนผลงานโตกระฉูด LPN ซื้อหุ้นคืน LPN ไฟเขียวโครงการซื้อหุ้นคืน จำนวน 45 ล้านหุ้น วงเงิน 100 ล้านบาท เริ่ม 31 มกราคม ถึง 30 กรกฎาคม 68 โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com